POND'S ทรี ดี Glow Serum จะบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยแกมชอบเนื้อเขามากๆตรงที่ว่าเวลาทาแล้วเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลง glow ผิวใสๆผิวดูสุขภาพดี ก็ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ทดลองใช้น้องเขามานะคะ ประมาณ เจ็ด วันนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนมีความสว่างกระจ่างใส ทรี ดี ไฮยาลูรอนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ความรู้สึกว่าพวกรอยดำฝังลึกเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แกมกลับมาพร้อมกับรีวิวครีมซองอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะจะมารีวิวครีมซองหลักสิบที่รีวิวแน่นมากเคลมว่าช่วยลดจุดด่างดำรอยสิวฝ้าแดดแบบไอดอลเกาหลี มีน้องเวนดี้จากวง Red Velvet นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ นั่นก็คือเซรั่มจบทุกจุด POND'S ทรี ดี Glow Serum นอกจากจะเป็นเซรั่มที่ช่วยให้ผิว glow ผิวใสแล้วนะคะ เขายังเคลมมาว่าเซรั่มตัวนี้นะคะ สามารถจัดการฝ้าแดด กระแดด รอยสิวจุดดำฝังลึกให้จางลงภายใน เจ็ด วัน เรียกได้ว่าเป็นเซรั่มที่เคลียร์ปัญหาทุกจุดจริงๆนะคะ มีส่วนผสมจากกลูตาบูซีนะคะ มีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีถึง สิบห้า เท่า วิตามิน บี นะคะ หรือไนไซยาไมด์นะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าเรียบเนียน มีความสว่างกระจ่างใส ทรี ดี ไฮยาลูรอน เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว มีส่วนผสมของอนุพันธ์วิตามินซีที่มีความเสถียรนะคะ ให้ผิวใสไปอีกหนึ่งต่อค่ะทุกคน แก้วนะคะใช้น้องเขาหมดไปแล้วหนึ่งซองทุกคนนี่เกลี้ยงนะคะกำลังจะขึ้นซองที่สองนะคะ ก็ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ทดลองใช้น้องเขามานะคะ ประมาณ เจ็ด วันนะคะ แกมก็มีปัญหาเรื่องฝ้ารอยดำฝังลึกนะคะ ใช้อะไรก็ไม่ค่อยหาย แต่ก็เซอร์ไพรส์มากๆที่มาเห็นผลกับคุณน้อง POND'S ทรี ดี ตัวนี้นะคะ ใช้น้องเขามาก็มีความรู้สึกว่าพวกรอยดำฝังลึกเนี่ยจางลง คือค่อยๆกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เรารู้สึกว่าเราได้ผลพ่วงมาด้วย นั่นก็คือพวกรอยสิวของแกมนะคะ เขาจะจางลงแบบเห็นได้ชัดเลย ช่วยจัดการปัญหาเรื่องรอยดำได้ ช่วยลดจุดด่างดำบนใบหน้าได้ ทรี ดี นะคะ เขามีทั้งไซส์เต็ม แล้วก็แบบซองแบบนี้ราคาซองละ ยี่สิบเก้า บาท เนื้อของเขานะคะ เขาจะมีความแบบเป็นเนื้อเซรั่มใสๆเลย จะบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยแกมชอบเนื้อเขามากๆตรงที่ว่าเวลาทาแล้วเนี่ย เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความแตกต่างได้เลยว่าเขาจะมีความผิว glow glow ผิวใสๆ ผิวดูสุขภาพดี แล้วผิวเราอะดูเหมือนแบบมีออร่าขึ้นมานะคะ วิธีการใช้นะคะคือง่ายมากๆ แกมก็จะลง POND'S ทรี ดี Glow Serum นะคะ ตามด้วยครีมกันแดด หรือว่าวันไหนแกมีความรู้สึกว่าแกไม่อยากแต่งหน้าไม่อยากลงรองพื้น แต่ว่าอยากให้ผิวดูสุขภาพดีเป็นงานแบบใสๆเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ย แกมก็จะใช้ POND'S Star Bright Tone Up Hya Milk อี อี Cream นะคะก็ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปรับสีผิวเหมือนเขาจะทำให้หน้าเรามีความสว่างขึ้นมีความแบบ bright bright นิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าเยอะๆนะคะ ลองลองสาม step นี้ดูได้ทดลองใช้น้องเขามา เจ็ด วันนะคะ สิ่งที่แกมชอบ มากๆเลยนะ ชอบมากๆนะคะ คือเนื้อเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่ดีมาก เวลาลงไปแล้วนะคะ เขากลืนเข้าสู่ผิวไปเลย แล้วก็ไม่มีอาการเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ทันทีที่เพื่อนๆลงเซรั่มตัวนี้นะคะ ผิวที่ดูแบบแห้งๆกร้านๆนะคะ ผิวดูสดใสขึ้นมาทันทีเลย ใช้ติดต่อกันมาเนี่ย แกมีความรู้สึกว่าพวกรอยดำต่างๆเนี่ยจางลงจริง นอกจากรอยฝ้าของแกมจะจางแล้ว พวกรอยดำจากสิวที่ฝังลึกๆมาหลายเดือนเนี่ย เขาก็ค่อยๆแบบจางขึ้นจางขึ้นทั้งที่แบบว่าเราใช้น้องเขามาแค่ เจ็ด วันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเซรั่มที่ลดรอยดำแล้วก็จบทุกจุดนะใครมีฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวนะคะ ก็คือลองลองได้ทุกคน น้องเขาหาซื้อง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาหรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นต้นนะคะ เป็นเซรั่มหลักสิบที่แกมใช้แล้วชอบเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ แกมทิ้งพิกัดของของทุกอย่างไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ